โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบคลิปนี้นะครับ วันนี้คลิปนี้จะมาตอบคำถามน้องคนนี้นะครับ ที่เขาถามมาว่า อยากให้ผมแจงนะครับ แจกแจงปัญหาตามระยะทางที่ผมส่วนตัวของผมได้พบเจอมานะครับ ก็จะมาบอกให้ฟังเลยนะครับว่าตามระยะทางเนี่ยเจออะไรเท่าไหร่ อย่างแรกวันรับรถเลยคือโช้คแข็งมากนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ โช้คมันแข็งมากนะครับ อันดับที่สองคือ ใช้ไปสักช่วงระยะเวลาประมาณร้อยกว่าโลเนี่ย เริ่มรู้สึกว่าชุดข้างดังกอกกอกกอกนะครับ ด้วยชามหลังเต่าที่มันคมนะครับ แล้วก็มันขบกับเม็ดนะครับ มันก็กินเม็ดด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงนะครับ เป็นเสียงที่แบบค่อนข้างดังนะครับ ที่เจอนะ ตามระยะทางนะ แค่ร้อยกว่าโลก็เจอแล้วนะครับ อันดับต่อไป สามร้อยกว่าโลนะครับ น้ำมันถังแรกหมดนะครับ ผมเปิดเบาะไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่เปิดเบาะ เปิดฝาถังลำบากนะครับ คือเปิดลำบากมากเลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมแก้ด้วยการดันมันขึ้นไปนะ คือทุกครั้งที่เปิดก็จะดันมันขึ้นไป ผมไม่ได้ ไม่ได้ขูดไอ้ตรงนี้ออกหรือว่าไม่ได้ไปใส่อะไรเนี่ย ผมจะดันขึ้นไปแบบนี้นะครับ เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นของผมเองนะครับ ไม่ได้เจาะรูไม่ได้ยึดไม่ได้ใส่อะไรด้วย ไม่ได้ขูดอะไรเลยนะครับ เดิมๆ แค่ดันฝาถังมันขึ้นไปมันก็ มันก็อยู่แล้วอะเออ แต่ช่วงสามร้อยโลก็คือน้ำมันถังแรกหมดอะนั่นแหละ ผมเปิดไม่ออกนะครับ อันดับต่อไปก็ช่วงระยะ พันโล นะครับ ช่วงระยะ หนึ่งพัน โลที่เจอปัญหาคือเจอปัญหากับช่างที่ศูนย์ครับ ไปถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ไปถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้ายด้วยนะครับ แล้วแจ้งช่างว่าเฮ้ยรถมีอาการอย่างนี้อย่างนี้ ช่างแม่งบอกว่า ปกติ <laughs> คือมีปัญหากับช่าง ผมมีปัญหากับช่าง ช่างบอกว่าเป็นทุกคันทำใจ ไม่ต้องตกใจเป็นเรื่องปกติ ช่างบอกมาแบบแบบนี้นะครับ PCX หนึ่งหกศูนย์ เป็นทุกคันนะครับ แล้วก็ ก็คือมันก็เป็นปัญหานะ ปัญหาสำหรับผมนะ อันนี้ก็คือมาเล่าปัญหาให้ฟังไง น้องนะเขาถามมาว่าระยะไหนเจออะไรก็ก็ตามนั้นนะฮะพันโลแรกเจอนั้น แล้วก็ช่วงประมาณ สี่พัน โล ผมเจอปัญหาพักเท้าติด น่าจะเป็นเพราะการล้างแล้วก็ผ่านหน้าฝนด้วย แล้วผมไม่ได้หยอดน้ำมันตรงนี้นะครับ มันติดผมก็อันนี้เคยทำคลิปไว้แล้ววิธีแก้วิธีป้องกันนะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ หลังจากนั้นก็คือทุกครั้งที่ล้างหรือตากฝนมาก็จะฉีดน้ำแล้วก็ หยอดน้ำมันตลอดก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยของเดิมหมดเลยนะครับ ผมถอดเหล็กออกมาดัดแล้วก็หยอดน้ำมันบ่อยๆ ก็หาย ไม่ไม่ไม่งองแงอีกนะครับ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ อ่า อ่าช่วง เจ็ดพัน โล เจ็ดพัน โล ใช่ ยางกินขวานะครับ ยางมันกินขวาช่วง เจ็ดพัน โล อันนี้ผมเคยกินจนแหว่งไปเลยนะ แต่ตอนเนี้ยมันก็เริ่มกลับมาเท่าเดิมแล้วเห็นไหม อย่างที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วว่า วิธีแก้ปัญหายางกินขวานะครับ มันช่วยให้คุณใช้ยางได้อีกเพิ่มเพิ่มขึ้นอีกนะครับ รถผมตอนนี้ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน แล้วนะ มันเริ่มกินตอน เจ็ดพัน นั่นแสดงว่าผมใช้มาเป็นหมื่นโลแล้วหลังจากที่มันกินขวานะครับ มันใช้ได้จริงนะครับ ก็คือเติมลมให้แข็ง เติมลมทุกอาทิตย์นะครับ เติมไว้ที่ สามสิบเก้า ก็ได้ สี่สิบ ก็ได้ อย่าให้เลย สี่สิบ นะครับ อย่าให้ต่ำกว่าสามสิบแปดนะครับก็สามสิบแปดถึงสี่สิบเนี่ยถ้าขี่คนเดียวก็เติมไปสามสิบแปดเลยนะถ้าขี่สองคนสำหรับคนที่ที่ยางกินแล้วนะ สำหรับคนที่ยางกินขวาแล้วนะครับให้เติมสามสิบแปดนะครับ ถึงสี่สิบอย่าเกินนี้นะครับส่วนใครใครที่ยางยังไม่กินขวาคุณไม่จำเป็นต้องเติมเยอะนะครับ เติมให้มันปกติก็คือสามสิบหกนะครับ สามสิบ สามสิบสาม สามสิบหกของคุณถ้าขี่คนเดียวสามสิบสาม สี่สองคนสามสิบหกนะครับมันจะป้องกันได้ นะครับไอ้ส่วนไอ้เติมเยอะๆเนี่ยเติมสี่สิบเนี่ยของผมเนี่ยคือคือแก้ไขสำหรับคนที่กินแล้วนะครับไม่ใช่คนคนที่ใช้ยางปกติอยู่ไม่ต้องเติมเยอะขนาดนั้นนะครับอันนี้บอกบอกให้เพื่อทำความเข้าใจนะครับ ก็อันดับที่เจ็ดเลย เจอปัญหานี้ทุกเดือนก็คือค่างวดครับค่างวด ค่างวดแพงมากนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นปัญหาสำหรับผมนะแล้วก็มีน้องคนนึงถามมาว่า บ้านผมเลี้ยงแมวแต่ว่าเบาะไม่มีรอยเลยแล้วก็เขากลัวว่าแมวจะมาข่วนเบาะผมมีวิธีทำยังไงไม่ให้เบาะเนี่ยเป็นรอยแมวมารับเขาเรียกว่าอะไรรับเล็บเหรอฝนเล็บอะเออบ้านผมเลี้ยงแมวประมาณหกเจ็ดตัวนะ ก็ไม่ยากครับถ้าจอดในบ้านก็เนี่ยเปิดตั้งเบาะไว้อย่างนี้ผมจะตั้งเบาะไว้อย่างนี้ตลอดเวลากลับมาถึงบ้านนะครับ คือแมวมันจะไม่ไม่ขึ้นมาบนเนี้ยถ้ามันจะขึ้นมันก็ลงไปในในเบาะเลยนะครับ มันจะไม่ขึ้นมาบนเบาะเพราะฉะนั้นมันจะข่วนเบาะไม่ได้มันจะมานอนแล้วก็ฝนไม่ได้นะครับเนี่ยอยากให้ดูเบาะผมว่ามันไม่มีรอยอะไรเลยเบาะเดิมๆเลย นี่เบาะนี่ก็ใช้มา นานแล้วอะเกินปีแล้วอะ เบาะนี่เป็นเป็นอย่างแรกเลยที่ผมเปลี่ยนอะ อืม ก็ใช้มาจนถึงทุกวันเนี้ยนะครับ อันนี้ก็มาตอบคำถาม พี่คนนี้ที่เขาเม้นถามแล้วนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งถ้ามันสมมุติว่าคุณต้องจอดตอนกลางคืนเงี้ยแล้วคุณอยากปิดเบาะไว้ใช่ไหม คุณก็ไปหาผ้าอย่างของผมเนี่ยจะมีผ้าห่มหรือผ้าอะไรเก่าๆที่มันไม่ได้ใช้อ่ะ คือเอามาคลุมไว้นะครับ บางทีน้องแมวเนี่ยเขาอยากจะนอนก็ให้เขานอนไปแต่ว่าเราพอเราคลุมผ้าแล้วเนี่ย เขาก็จะฝนเล็บไม่โดนและไม่โดนเบาะเราแล้วเราก็จะไม่เบาะเราจะไม่มีรอยแล้วนะครับ คนที่เป็นทาสแมวหรือบางคนที่ ที่แบบอยู่ห้องเช่าแล้วแบบ ห้องข้างๆเขาเลี้ยงแมวแล้วแบบมันขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เอาวิธีนี้ไปป้องกันได้นะครับ ก็มาแชร์เทคนิคกันนะครับมาตอบคำถามหลายๆเม้นต์แหละที่ที่มาถามผมอะนะผมก็บางทีก็จะรวมๆมาตอบในคลิปนี้หรือว่าคลิปต่อๆไปนะครับใครมีอะไรก็ถามไม่ได้แล้วก็อ๋อมีอีกอย่างนึงอีกคนนึงที่ถามมาว่า ป้ายทะเบียนดังนะครับทำยังไงนะครับคือป้ายทะเบียนเนี่ยบางคนเขาจะไปอัดกรอบเป็นกรอบเลสใช่ไหมส่วนบางคนก็เป็นกรอบพลาสติกนะครับแบบที่ศูนย์ให้มานะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะว่าของผมมันมันไม่ดังเพราะอะไรนะครับ วิธีที่ผมใช้มันก็ไม่ได้ยากอะไรครับก็วิธีบ้านๆ ช่องของผมจะเป็นสอนวิธีแก้ไขแบบบ้านๆนี่นะสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ นี่ปิด ก็คือเนี่ยมันจะไม่มีเสียงเห็นไหมมีแต่เสียงชุดข้างกับเสียงท่อ ถามว่ามันสั่นไหมมันก็สั่นนะเดี๋ยวปิดให้ดู ก็ได้นะครับ มันก็สั่นนะ ทะเบียนนี้เป็นกรอบพลาสติก นะครับ สั่นแต่ไม่มีเสียงดัง นะ มันสั่นแต่มันไม่มีเสียงแบบแตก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 ที่ว่าทะเบียนจะตีกับบังโคลนก็คือนี่เลย เดี๋ยวผมให้ดูข้างใน นี่ไม่ยาก ฟองน้ำ เอาฟองน้ำรองไว้ครับ นี่ แค่นี้เองมันก็จะไม่ดังแล้วนะครับ มันไม่ได้ยากอะไรครับ ก็ปัญหาเทคนิค ผมจะแก้ปัญหาด้วยแบบ บ้านๆอ่ะง่ายๆ ไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องไปเสียเงินเยอะแยะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมดึงออกมาให้ดู อ้าวขาดเลย เนี่ยตัดเป็นแผ่นเล็ก ประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็สอดไว้ สอดไว้ระหว่างทะเบียน สอดไว้ช่วงตรงกลางแค่นี้เองนี่ครับเนี่ย แผ่นแค่เนี้ยสอดไว้มันก็ไม่ดังแล้วนะครับสำหรับคนที่ใช้ป้ายแบบป้ายที่แบบติดมากระสูนอ่ะของผมเนี่ยป้ายเดิมเลยนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าแบบไปซื้อป้ายกรอบเปลี่ยนอัดกรอบใหม่อะไรเงี้ยเนี่ยพอเอาออก อันนี้ก็ไม่ดังแล้ว ใครที่ดังก็ทำแบบผมได้นะครับ ก็คือง่ายๆไม่ยากนะครับ เราแก้ปัญหาด้วยแบบเหมือนกับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ชิวๆไม่ต้องไป ซีเรียสไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มอะไรมากมายนะครับ ก็สอดไว้ตรงกลางเนี่ยนะครับ แค่นั้นเองก็ไม่ดังแล้วนะครับ วันนี้ก็ ก็ได้คำถาม มาตอบคำถามสำหรับ น้องสามคนที่ถามมานะครับ ก็รวมๆมาอยู่ในคลิปนี้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่คิดจะใช้ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ แล้วเพิ่งเข้ามาดูคลิป ผมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ในช่องผมยังมีวิดีโอมีคลิป มีเทคนิค สาระความรู้เกี่ยวกับคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งหกศูนย์ ไม่ว่าจะเป็นปีไหนก็แล้วแต่นะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ไปปรับปรุงไปเปลี่ยนแปลงไปป้องกันสำหรับรถคุณได้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิป ที่มันเป็นเทคนิคง่ายๆ อะไรแบบนี้สาระความรู้จะได้ไม่พลาดกันนะครับ แล้วก็ ของขวัญนะครับ อย่าลืมนะครับ ครบรอบหมื่นซับ อย่าลืมไปคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ที่คลิปสองคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ